เอาวันนี้
สวัสดีจ้า
ครับผม
ค่ะ
ก็ถามหาแม่ลิตานี่ล่ะแม่ลิตาเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะ
อ่าเพิ่นกลับไปทำงานนั่นมือเพิ่นต้องไปเฝ้าบ่อดินบ่
ค่ะแม่นค่ะ
ไปนอนเฝ้ารถเขาจ้างเออ
เออก็รถจ้างบ่ได้ได้กินค่ะ
ก็เลยได้มาฝากกับแม่เบิกทรัพย์นั่งมือเพิ่นอยู่เพิ่นก็เอาไปเลี้ยงเอง
แม่น แม่บ่ทราบว่าเลี้ยงเอาค่ะ
ครับ
อ่าก็ขอบ
ฝากเพิ่นไว้
อันเห็นบ่ล่ะซื้อกับเขาวซื้ออาหารแห้งมาให้
เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่
อ่าเมื่อวานนี้ก็เขาถือตำลาวนำ
ค่ะนี่ก็สิห่อไปพุ่นละ
ครับ
เขาถือเหล้าอันนี้เด้อนี่ของอีหลานะแม่ให้ไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่ามื้อนี้จะให้แม่ถือไว้เด้ออีหลาเด้อ
ค่ะ
อ่าให้แม่ตุ่มถือไว้เด้อขอบคุณเอฟ
อ๋อ ขอบคุณค่ะอาสวัสดีเจริญเจริญเด้
ซีหลายๆเออเดี๋ยวมื้อล่ำนี่ก็สิมีให้อีกมื้อล่ำน่ะเข้าใจบ่
อน้อง สาธุ
ครับ
อ่า นี่คือแม่เพิ่นนี่ก็เฮ็ดหยังยกคอเขาเนี่ย
อ่า ให้ยกยกให้ดูนะกำลังจะไปบ่อใช่
ฉันสิไปบ่ค่ะ
ไป
ไหมเอายกยกให้ดู
ยกให้เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย
เอาเอาเอานั่งนั่งนั่งก่อน
นั่งนี่ละ
โอ
อันนี้อุปก้รณ์อุปกรณ์สิไปไหนนี่
ว่า
กับข้าวมีฮอดผักพุ่นเด้อ
สิไปนอนเฝ้ารถแล้ว
โอ้จะไปนอนเฝ้ารถ
ถูกต้องมานอนเฝ้ารถเพิ่นรถไมคโครเพิ่น
โอ้สิไปนอนเฝ้า
อืม
เอาตะเกียเพิ่น
รถเนาะค่ะ เอาทำไมค่ะ
เออเจ็บยังเงียบท่วมอยู่
เอาเหน็บหัวไม่ไม่ให้มันคือคือนั่นน่ะนะ
โอ้ยของเสียเด้นี่
เฮ็ดหยังนี่เสียนซ่องไปติ
เออ
เอาบ่มีอันนี้ไปบ่ได้เด้
บัว สิซื้อต่อ
คะ
มันร้อนนึงอยู่หน้ารถพุ่นเด้อพุ่น
อื
ของเตี้ยเด้นี่
ม
โอ
พุ่น้
อันเอาสั้นใส่หัวไป
พุ่นน่ะ โอ้ย
ไปส่องไฟอัน
ไฟตาเขาซนน้องนึงเด้หม้องนี้หักหมดคน
โอ้
โอ
ตายแล้วเด้
โอ้รถชนเหรอ
อัน เป็นหยังก่อมื้อนั้นรถล้มบ่
จ้า บ่แล้วเขาซนคักๆแล้ว
ส่วนเจตุ่มน่ะ
แม่น
เป็นจั่งใดอาการ
อันห้อยอันอันรถอันข้างหน้ารถแม่ค่ะ
อืม เออห้องก็ฟื้น
มันออกแหมบัดนี้สิคันสีดำจะเป็นรถหยังเขา
โอ้ อันเจอันนี้เนาะค่ะเนาะอันแม่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุ
เบิ่งอยู่ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่แขนเสียมื้อนี้ไปฉีดยาโรงพยาบาลพร้อม
อุบัติเหตุห้อง ห้องกะไข้ อันเป็นหยังก่อหมองนี่คือว่า
อืม
เขาบอกไปผ่าแม่นนี่มันหักนี่
เจ็บ เป็นหยังคือบ่ไปว่าซี่โครงหัก
ข้ามแหวง อืมย่านตรงนี้สองโค้ง
เขาเอิ้นอีหยังหัก
เจ็บ
ไอปลาร้า
ให้ปลา ให้ปลาร้าให้ปลาแดก
โอ้แหปลาร้าหักเลย
นี่นี่นี่ข้ามแหวง
โอ้
โอ
ของเตี้ย
เอาเป็นหยังคือบ่ไปผ่า
้ย
อืมบ่ได้เย็นนี่แต่นี่จะลูกเอี้ย
โอ้
โอ
โอ้ยมัน
้ เอายานตายหนีจาก
มันบ่เป็น
จ้า
ลูกโอ้
หยังดอก
ลูกเป็นเบี้ยอยู่
ย
แทนที่สิไปผ่า
เบี้ยว่า นี่เขาว่าสิพาแล้วข้อมาผีมาผี
โอ
ย่านแล้วเนาะ
้
อ๋อ
กูก็ยังน้อยๆอยู่มีแนวห่วง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตายแล้วคนตายแล้ว
อันเขาเอิ้นให้ปลาร้าหักเขาหมอให้ไปผ่าแต่ว่าแม่เพิ่นนี่บ่กล้าไป
เอา ไอ้ปุ้ยลูกลูกแต่ตัวยังเห็นนะไอ้ปุ้ยว่าบ้านเราบ่รอดหรอก
เออ
เออ
เรียนแล้วอาบมุกโตเลย
รถล้มเนาะค่ะ
หู
เกิดอุบัติเหตุ
เราดอกหูออกดังเลยนี่ออกเลย
ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
ก็ยังไข้อะค่ะเพราะว่าน้องก็
อ๋อ
โอ
สั่งยามากินน้ำแน่ค่ะ
้ เอา
ครับ
แต่หนูไปพาหนูไปหนูย้านหนูตาย
อืม บ่แค่บ่คือบ่ค่อยแข็ง
โอ้
ตายก็ย้านลูก
แรง อันแม่ตุ้มคือ อันตอนนี้เจ็บหม้องนี้
แม่น
ก็เลยบ่เอาน้องลิตาซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปนำเลยเอามาไว้นี่
ค่ะ พี่นี่ อืมว่าค่ะฝากน้องฝากอัน
อ๋อ เพิ่นบ่อันนั้น
สอบเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
คือว่าฝันค่ะ ฝากเอฟ
ฝันอยู่
ซีเนี่ย
ฝันหรือเห็น
เห็นแล้วค่ะแล้ว
โอ้ย
เห็นอะไร
อีหลีนี่
ขึ้น
ยังไง
คนก็ก็เห็น ดินก้นก็เห็นก็ตุ๊
อืม
ไอ้ตุ้ย ดังปื้อปื้ออีหออีห่าต้นไม้ว่าซั่นปวกหัว เฮ้ยเห็นแล้ว มึงเบิ่งคักๆดำอีนี่
เออ อยู่บ่อดินใช่ไหมนี่
แม่น
ผี
โอ้ยลงไปนอนข้างล่างเด้อเดี๋ยวนี้
โ
เป็นเต็มที่เลย
โอ้
อ้ไปพ้อผี
เห็นบ่
แม่น
ดำปื้อๆเลย
ว้ายข้อยรับรู้แล้วข้อยเลยเก็บของวันที่เนี่ยหอบไม้เข้าบ้านหอบท่านไว้
เมื่อคืนวันศีลเนาะ
แม่นพี่น้องค่ะ
ผีดุบ่เจ๊ตุ้มแถวนั้น
โอ้บ่ต้องห่วงเด้อค่ะอย่าบอกเด้อบ่ว่ามันเป็นตำนานตัวทำแม่นเด้อ
โอ้ โอ
ตามซอยใหญ่เพิ่นเด้อ
อืม
้
มันเป็นตำนานคือจังหนองไห้คือจังอันดอนกะดีตอนนั้นเขาคืออิหยังเนาะตู้สุดแล้วก็ฮู้
อืมอืม
เออ
ของฮู้เด้
อืม
ของที่แรก ขนาดปานนางในน้ำเก็บผักบุ้งตอนหน้าฝน
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเจ๊ตุ้ม
โอ้ยเอิ้นตู้ว้าย เขียวโยงโยงขึ้นว้าย
เออ เพิ่นมาบอกเลขบ่หั่นนี่
ไม่เห็น บอกอยู่ค่ะ
เออเอาเธอนี่แหละสำคัญเลย
บอกอ้าวตัวใด
เห็นเลยแม่นเห็นอยู่
เออ บอกตัวใด
ต้นไม้สี่ต้นนั่นมองที่ขวาพวกเอิ้นว่าเฮ็ดเสาฟันเสาไฟ
แม่บอกตัวใด อืม
สามหนึ่งแล้วก็ห้าสอง
อืมเขามาบอกเลขน่ะ
ค่ะสามเขาซื้อไว้เรื่อยเดี๋ยว
สามหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวใกล้ๆสิมาบอกอีกงวดหนึงบัดนี้
ห้าสอง
ฮะของแท้แต่ว่าเห็นอันอันนี้บ่ฮู้เด้อว่าตีจังได
ผีน่ะบอกน่ะ
อันนี้ฝันเห็นเต็มๆเลยล่ะเห็นอยู่ต้นไม้เลยเลย
เห็นแล้วจังไปฝัน
เห็นเห็นเนี่ยยืนครึ่ง
โอ้เลขนั่นน่ะ
อืม ค่ะ
โอ
นี่ต้น้ไม้ที่ขวาต้นไม้อันเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดหลักไฟ
อืม
เออ
เพิ่นว่ามึงก็เอาไว้ขึ้นรถกูสิว่าซั่นเพราะว่า
อืมอืม
อืม
อืมเพิ่นทักว่า ข้อยบ่ได้ยกขึ้นเสียดิตัดแล้ว
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่
ป๊าดมันขึ้นตุสิว่าโอ้ยตัวเอ้ย มันหอนเมียก็เราก็เรียกผีมันมาอีดำๆหั่นน่ะลูกอีลากินข้าวดีๆ
หมาหอน
อืมหมาหอนไม่ใช่ผีหอน
เออ
กลางเว้นกลางเว้นคักบัดนี้
ใช่ไหม โอ
บ่เว้นนี่แฮง
้
หอนหมาหอน
คักเลย
เพิ่นไปนอน้บ่อดิน
โอ ยหาแต่ที่เว้ยตัวเอ้ย
เออ
โอ
ลงมาจากจากรถมึงเด้อกูนอนกูเบี้ย
้
เจ้านอนอยู่ไสบัดนี้นอนอยู่
ก็เลยอันรถอันพวกสะพานมา
เออ
เออ
อันรถอันมีเฮียนไว้
อ๋อ
เออเออ
ตัวเกิดเราเรารอดละ
โอ้
แม่นั่งเนาะ
เออของเราไม่มี
อืม
ข่อยได้ช่วยเลย
เห็นเต็มเต็มเลย
นอนอยู่เถียงนาน้อย
โอ้ ย เอออย่างนั้นนอนผู้เดียวแล้ว ตั้ง ผมตัวโตทั้งปูทั้งผมอยู่ของเนาะ
เออ
อืม
ทั้งไอบัดนี้โอ้
โอ
ยทั้ง
้ยนั่นล่ะผู้ได้เลข
ที่เก็บอันนี้
ได้เลขมันแม่ตุ้มบาดนี้เอาโชว์เลขให้ เอฟซี
ค่ะ
ผีมาบอกโอ
เบิ่งแหน่ ผีมาบอกแล้ว
้
อันนี้ตัวใหญ่ๆเด้อ
อืมคือว่า
ตัวแดงเลย
โอ้ยเด็กคือ
แดงจึ้งครึ่ง
โอ้
ปาด
อ่า
คือที่ก็บอกไอ้ตาไอ้ตามันบอกเด็กคือลีลาเขาโอ้ยว่าอย่างนี้ล่ะ
อืม เลยเลยบ่เอาอีหลาไปนอน
เออ
ลูกขายว่าไอ้ตัวเองเนี่ยนี่รถอีปัวคอยเนี่ย
แม่เบิกทรัพย์มันสิบ่แม่นยมทูต
อืม
จึงครึ่งเลย
ก่อนบ่
ฮะ
แดงจึ้งครึ่งเลย
โอ้ยอันนี้ที่มันบอกเลยคือว่าเงินน่ะ
อืม
โอ
มันบอก
อืมแดง้จึ้งครึ่งเลย
โอ้ยเห็นไหมครับ
หรือแม่บ่ได้บอก
รถพอเด้อ
อืม
บอกมึงเด้อ
โอ
อ๋
เท่าใด
้
นี่แหละก็บอกคือเอื้อนล่ะ
อ ว่าบัดนี้
อีเมียคือเห็นคือน้องตาแท้ว่าซั่นนะ
เอออืม
เอ้า อะไรวะนะ
เออ เออก็คือว่าเห็นเหมือนกับลูกเลย
ค่ะ
อ
อืม
เห็นืค่ะ
ม แดงจึ้งครึ่งเลย
ว้ายอีหลีแล้วมึงเห็นอีหลี
อื
บอกเลย
ย้ำ
ม
ย้ำย้ำตัวเลขให้อีกสักรอบนะเจ๊ตุ้ม
ตัวใดก็
ห้าสอง
ฮะ
ห้าสอง
อันย้ำเลขให้เพิ่นแหน่
เอ็ดี สามหนึ่งห้าสองดี
โอ
แล้วสามเก้าไว้
โอ้
้
นั่งอีกตัวนึงนี่ค่ะ
สามเก้าอ่า
สามเก้าโอ
สามเก้าเอ้ยขอว่าเสียสามเก้าซ้อนี่อาศัยแม่
ขาดไม่ได้
จ้า
เพิ่นแม่บอกซาเพิ่นเลี้ยงลูกให้
สามเก้า งามอยู่เด้ล่ะเนาะ
ผู้ขาหารับจ้างกินเพิ่นเลี้ยงให้
เอาเห็นลิต้าวันนั้นไปบ้านลิต้าบอกว่าเห็นผียืนอยู่ต้นไม้จริงไหม
แม่น
แบบไหน
ตัวขาวขาวล่ะ
แม่น เออแม่น
เป็นตัวขาวๆเลยเหรอ
แม่น
เจ้าก็เห็นติ
ตุ้ยตุ้ยก็เห็นนะ
โอ้ยเห็นกันทั้งบ้านเลยปะเนี่ย
อันนั้นกินแล้วผู้เดียวนอนอยู่เปโอโตนโอนตัวผู้เดียวผู้ขาล่ะ
เออ
เมื่อนั้นเนาะกินเหล้า
เออ
หูนั่นเนาะ ซากินเหล้าแล้วกากกันนะพี่
เออ
เจ็บท้องเหม็น บัดนี้หูตุ้ยตุ้ยว่าแล้ว
อืม
เต็มเต็มเลย
บ่บ่เวิร์กเลยนี่ต้น บกกันน้องตุกกูนี่
กกบกใหญ่ๆนั่น
โอ้
ปาด
ต้นๆเลยติ
ของแท้เลยแต่ประจำ
ผู้หญิงผู้หญิงป่ะ
ใจแล้วอกโลกใหญ่เลย
สีขาวใส่เสื้อสีขาว
ขาวตุ้ยตุ้ยกูย่างมาเมื่อบ่เห็นมีไผมันกลับขึ้นมา เอ้า ของแท้ตุ่มมา
โอ
เขาเฮียเขาเฮียตุ้ยเนาะ
้ เออ
อีหลี เขาเฮียเขาเฮียตุ้ย
ไปนอนใน
ว่ากูอยู่แม่แล้ว
นอนเฮียนเนาะ
กูย่าเลย
ฮะ
ไอ้ตุ้ยตุ้ยมันกายอยู่นี่ล่ะไอ้พวกหนูมาอยู่แล้วมันกายอยู่นี่น่ะอีหลี
อ๋อ โอ้ที่บ้านร้อนเนาะอยู่ใกล้เมนเนาะ
โอ้ยมันก็เงียบเนาะนอนก็ดีเด้อนี่ค่ะ
อืม เออ
ของแท้ค่ะ
ของแท้
เออ
เออของ
<laughs> เอา
ได้อันนี้ปราสาทเก่าเนาะ
ป้าอาร์ตเด้อพุ่น แม่น้องป้าเออบ่ลงให้เด้
เออ
บองหันบองบองทางที่
อค่ะ แต่ว่ามองบ่ค่อยอยู่รถเขาเอิ้น อีหยังเนาะน้องโน่น้องโน่อีหยังล่ะต้องถามมันสอรัดเพิ่นฮู้ตัว
เอาโชว์ตัวเลขให้ดูหน่อยครับผม
อื มผีดุผีดุ
เออ ของแท้เด้อ
แม่น้องลิต้ามาแบ่งปันนะครับ
อยู่หลังเมมหลังวัดเนาะเฮียนเจ้าเนาะ
อ่า
โอ
เลี้ยงไว้แล้วเด้อ
้
เออ
ค่ะบ่เป็น
หมุนขึ้นทาง
เอาเป็น
หยัง
หมุนขึ้นทางนี้
แนวทางนะครับเป็น
ค่ะ
เออ
แนวทางของแม่น้องลิต้า
อ๋อ
นะครับผมวันนี้มาแบ่งปันแนวทางไม่ใช่ของน้องลิต้านะ
ค่ะ
เอฟซีนะอย่าเพิ่งสับสนนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อ่าของเมียเพิ่น
อ่า
อ่า ของแม่เด้อค่ะเด้อ
เพิ่นกำลังสิไป
ครับ
อ่าเสี่ยงไว้เนี่ยค่ะลางเที่ยมันเข้าค่ะ
นอนเฝ้ารถ
เคยถูกสามตัวมาแล้วเนาะ
อืม
ค่ะถูกต้องค่ะ
เออ คงจะจำกันได้นะครับผม
บอกไปก็บ่เชื่อเนาะสุดน่ะเนาะ
บอกไปว่าเสียแล้วโดดน้ำยากครับหมดแล้วกับน้องสาวกับตัวเรา
<laughs>
ผู้ขาปางตาย
ค่ะ
โอ้ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
โชคดีว่าพ่อมื้อนี้กำลังสิแต่งของไปนอนเฝ้ารถเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยเอาน้องมาไว้ไปอยู่กลางทุ่งพู้นเนาะ
ค่ะ มันมีกับข้าวพอดี เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้บัดนี้แม่บุญทรัพย์เลาก็มอบให้
อืม ก็เลยสิห่อมา
ครับผม
ก็เลยสิไปสู่ผัวกินค่ะ
เอาขอบคุณ
แบ่งไว้ลูกนำค่ะ
อันน้ำแดงเอาไปนำแม่น่ะแพ็กนั่นน่ะ
ขอบ ขอบคุณ แม่น้องลิต้านะครับมาแบ่งปันแนวทางนะครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ